หวยลาวพัฒนามาแล้ว งวดที่แล้วออก 1622 ก็สลบไปตามกันนะครับ เข้าเฉพาะเลข2เด่นบนเท่านั้นนะครับส่วนบนล่างกับเด่นล่างหลุดหมดนะครับ งวดนี้ก็จะใส่เลขเด่นแทนเครื่องหมายคำถามนะครับเป็นเลขเด่นประจำงวดวันที่ 29 มกราคม 67 นะครับ ก็ลองติดตามกันดูนะครับใบนี้ก็จะใส่ไปในคลิปด้วยนะครับ ส่วนในคลิปก็จะมีเด่นบนล่างเด่นบนเด่นล่างเด่น10หน่วยบนเด่นปักหลักหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็สรุป2 3ตัว4ตัวนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามนะครับขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาคลิปนี้เรากลับมาพบกับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 29 มกราคม 67 เป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมนะครับ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ผิดถูกว่าไปตามสูตรทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับเป็นแนวทางฟรีๆเราไปดูด้านในกันเลยนะครับไปครับ เรามาเริ่มกันที่เป็นแรกเป็นเด่นพันร้อยสิบหน่วยหรือเด่นบนล่างเลขเด่นให้ดูด้านล่าง ให้ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่นบนล่างก็คือ015นะครับ พิจารณากันเองนะครับเราไปต่อกับเด่นพันร้อย เรามาต่อกับเด่นพันร้อยนะครับหรือเด่นล่างเลขเด่นให้ดูด้านล่าง ให้ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่นล่างก็คือ189นะครับเราไปต่อกับเด่น110หน่วยหรือเด่นบนทุกหลัก เรามาต่อกับเด่นบนทุกหลักหรือ110หน่วยนะครับเลขเด่นให้ดูด้านล่าง ให้ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง เด่นบนก็คือ890นะครับเด่นบนทุกหลักนะครับก็พิจารณากันเองนะครับ เราไปต่อกับเด่น10หน่วยบน เรามาต่อกับเด่น10หน่วยบนนะครับเลขเด่นให้ดูด้านล่าง ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง10หน่วยบนก็คือ3 4 5นะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับพิจารณากันเองนะครับ เราไปต่อกับเด่นปักหลัก เรามาต่อกับหลักพันนะครับหลักพันก็คือ10ล่างตัวเดียวกันนะครับเลขเด่นให้ดูด้านล่าง ให้ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับหลักพันก็คือ2 8 0 4 6 1 7หลักพันก็คือ10ล่างนะครับตัวเดียวกันอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับพิจารณากันเองนะครับ ไปต่อกับหลักร้อย เรามาต่อกับหลักร้อยนะครับเลขเด่นให้ดูด้านล่าง ให้ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงหลักร้อยก็คือ8 2 4 0 3 9 6นะครับพิจารณากันเองนะครับไปต่อกับหลัก10มาต่อกับหลัก10บนนะครับเลขเด่นดูด้านล่าง ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงหลัก10ก็คือ5 6 7 4 8 9 3นะครับ ไปต่อกับหลักหน่วย มาต่อกับหลักหน่วยเป็นสูตรใหม่นะครับเลขเด่นดูด้านล่าง ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง8 6 1 0 7 9 2คือเด่นหลักหน่วยนะครับ พิจารณากันเองนะครับไปต่อกับใบสีขาวนะครับ เรามาต่อกับใบสีขาวนะครับ เป็นการรวมเด่นให้อยู่ในแผ่นเดียวกันนะครับ มาดูซ้ายมือก่อนนะครับงวดที่แล้วเด่นบนล่างหลุดนะครับส่วนเด่นบนเข้าเลข2นะครับขวามือเด่นล่างหลุดเหมือนกันนะครับ เลขที่ออก1622เลขสีแดงๆนะครับส่วนงวดนี้เด่นบนล่างซ้ายมือนะครับ015เด่นบน890เด่นล่าง189นะครับเป็นเลขเด่นประจำงวดวันที่29มกราคม67นะครับ ทุกคนต้องหาวิธีจับชุดเลขกันเองนะครับ ใช้เทคนิคตัวเองนะครับ หาวิธีที่ตัวเองถนัดนะครับ หรือ จะนำเด่นบนไปจับกับเด่นบนล่าง หรือจะนำเด่นบนล่างไปจับกับเด่นล่าง ก็ นำไปคิดเองนะครับ ผมไม่สามารถจับคู่ให้แม่นได้นะครับ ส่วนผมสรุป2ตัว3ตัว4ตัวผมใช้สูตรเยอะนะครับหาความแม่นยากนะครับทุกคนต้องพึ่งตัวเองนะครับ เอาไปต่อกับสรุปเลยนะครับ เรามาต่อกับสรุปใบที่1นะครับเป็นสรุป4ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงสักทีนะครับคนหมุนไม่แม่นลาวพัฒนา29มกราคม67เลขสีเขียวคือเลขเด่นนะครับส่วนเลขชุดอยู่ด้านล่างสีแดงๆนะครับ นี่นะครับ รวมทั้งหมด2ชุดเน้นๆหรือเน่าๆส่วนมากเน่านะครับชุดที่1 7930ชุดที่2 7931นะครับตัดเล่นหรือจับวินจับสลับเอานะครับ ส่วนท่านใดที่ชอบแต้มรวม นี่นะครับ แคปไว้นะครับแต้มรวมอยู่ตรงนี้นะครับ รวม4ตัวรวม3ตัว รวมล่างรวม110รวม100หน่วยรวม2ตัวบน หลุดบ่อยนะครับปักหลักกับแต้มรวมนะครับ อันนี้บอกกันทุกคลิปนะครับ ดูอีกทีหนึ่งเลขชุดสีแดงนะครับ ตัดเล่นหรือจับวินจับสลับนะครับ ผมชอบชุดแรก7930นะครับ ต่อกับสรุปใบที่2มาต่อกับสรุปใบที่2นะครับเป็นสรุป3ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับ อันนี้เลขเด่นนะครับตัวสีเขียวๆส่วนเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ รวมทั้งหมด7ชุดได้แก่841 842 851 930 931 941 951ผมชอบชุดเดียว930นะครับเพื่อนๆก็พิจารณากันเองนะครับ ต่อกับสรุปใบที่3นะครับ มาต่อกับสรุปใบที่3นะครับเป็นสรุป2ตัวนะครับเป็น2ตัวบนนะครับลาวพัฒนา29มกราคม67เลขเด่น อยู่ตรงนี้นะครับนี่คือเลขเด่นสีเขียวส่วนเลขชุดสีแดงๆอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ รวมทั้งหมด 19 ชุดได้แก่ 30 31 32 37 38 39 40 41 42 46 47 48 49 50 51 56 57 58 59 ผมเลือก 30 ชุดเดียวนะครับ ส่วนเพื่อนๆมีเลขเด็ดเลขดัง เลขสูตรของตัวเองก็ลองนำมาเทียบกันดูนะครับ เลือกตัดสินใจกันเองนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีถูกรางวัลถูก 4 ตัวตรงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆหรือ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแชร์กันไปเยอะๆนะครับให้คนอื่นเขาได้เห็นด้วยสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ